<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ข้าวปุ้นข้าวต้มขนม
เออ แม่ลืมทาลิปสติกสั่น ยากแต่น้ำลิปสติกข่อย
ข้าวต้มกับขนมข้าวปุ้น นี่ขนม เขาเจ้าเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ
บุญเฮียน
บุญเฮียน
ลูกข่อย แม่บ่ทาลิปสติกแม่บ่ทาลิปสติกอยู่
เพราะว่าก็เลยได้กินข้าวปุ้น ยาแล้วไปเพาะงานเพิ่น
งาเราให้ เพิ่นบ่ได้เราเจ้าของเด้
ยาไปเพาะกับเพิ่น
มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ยา
บ่ครับนอนอยู่นี่ล่ะ ครับ
เจ้าไปเฮ็ดจังไหน
ปุ่นยา
เจ้าไปเฮ็ดจังไหน เจ้าไปเฮ็ดจังไหนซั่นดอกหวะ เจ้าไปนานแหม่ไป
เก็บบักพริกก็ลูกบักพริก
โอ้
บักพริก เอาบ่ อันไปใส่พ่อใหญ่จมหา เพราะว่าเจ้าไปใส่ที่วัดแต่ว่าเห็นทุกเทีย แม่ไปน้องค่ายแต่ว่าเขา
บักพริก เรามีพริกหยัง
ถามเราดูมีบักพริกเขียว
บักพริกเขียวบ่เนี่ย บักพริกเขียวบ่เนี่ย
บักพริกเขียวมีบ่ เออเอาพริกเขียวมาให้เนี่ย เที่ยวมาเนี่ยเที่ยวมาเกี่ยมใส่กรอกเนี่ย
เอาย่างใดล่ะ
เจ้าเก็บย้ำไหนก็เอามาโลด
เอาสองใหม่เลย ขนมจีนก็มีบ่
เอาบ่อันเพิ่นแบบ
โอ้ไปเสอะอัน
เออครับ เอามาแกมใส่กรอกเนี่ย ครับ มืออื่นก็ได้ย่ามืออื่นย่ามาเข้า แล้วก็ไปครับ ผมจะมาตั้งร้านพอดี
จ้า
ครับ ตั้งไม่สองครับ ได้อะไร น้ำมัน
น้ำมัน ใครเอาไปแล้ว
ผมก็ได้น้ำมัน ไอ้แพ้กะ ได้ไข่ พอดีทอดพอดี
เออ
แม่นบ่ล่ะ
ได้น้ำมันแล้วก็ต้องได้ไข่
มันครบตัว
เจ้าไปเที่ยวอีหยังเต้าง้อยบ่
เออ
งามบ่ผมบ่เคยเห็นจักเที่ย
แต่ถ้าจะไปอะไรปุยผ้าไป
ที่
ลูกสาวมา
กลับแล้วบ่ล่ะ
กลับหมู่บ้านก่อน
ข่อยบ่เคยไปจักเที่ยเขาว่า
ไป
งามเด้เนาะ
ไปเต้าห้อยก็ไปอีหยังวะ เลยเต้าห้อยไปน่ะแหม่ เขาสิขี่รถสองแถวขึ้นไปเด้เขาสิมีรถสองแถวส่งแหม
ที่
คนหลายหลายหม่องหันแหม คนหลายอีหลีหม่องหันขึ้นไปไหว้พระไปหยังละ
จ้า
ก็มีหาเบิ่งวิวนำแหม ขึ้นไปพุ่นเบิ่งวิวอีปุ๋ยย่างไปขาสั่นเลยเนาะไปใกล้ๆหม่องสิวิวแหม
ข่อยว่า
ขาสั่นขาสั่นเหมือนว่า
ข่อยเห็นข่อยว่าไปเที่ยวงามคักสนุก
มันพาไป
ข่อยบ่เคยไปจักเที่ย
แต่ถ้าจะไปนี่ล่ะแต่ก่อนก็ไปในทางอื่น
อยู่ไสเนี่ยอยู่จังหวัดหยัง
สกลนคร
สกล
เตาง่อยเตาง่อย
มองยี่สิกินแต่ร้านลงเพลง
นั่นล่ะคอยบ่ เคยไป
มองกินตลาครับลุงพ้นน่ะบ่
เออ
โอ้
เอาเข้าไป
มาเด้อมาเด้อกินข้าวแล้วบ่
ก็แล้ว ถามว่ายังว่าหลุดไหม
โอ้ จ้า
รถมันมีนั่นแหละนี่รถ ห้างรถแล้ว
สุกแล้วจ้า
รถห้างแล้วบ้านนี้เขาก็
ไปกวาดบุญเส้นครับ
ความอยู่บ้าน
ใช่ไหม ครับ
นั่งทั้งนี้มาสิไล่บ่วะ
ไปบ้านไหนต่อ
ทั้งนี้มาไล่บ่
ครับบ่ อ๋อใช่ขาว
ได้ขาก็ตกไปแล้ว
ถ้าขี่ก็หมาหลาย หลายนก
อะไรอยู่บ่
มันกะชีได้แค่แล้ว
โอ้ยไล่กัน
ไม่ใช่ลูกพี่ มีไก่ไว้เนี่ยบัว มีจะไก่ลูกเล่นแป๊บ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  มีไก่นี่นี่แหละ
ไก่
เออ
โอ้ย
อยู่ตลาดเด้อ เที่ยงโลดโอ้อยากให้มาถอนขนเองเนี่ย
บ้านเฮาด้านเยอะมันนี่
ก็จังไดอยากกินไก่เหรอ
ลองไปถามมึง
มันยังบ้านเก่านี่แหม เออ มันน่ะซื้อน้ำเหล้าอยู่หมู่บ้านก่อน
เออ
หวานเราขายลูกเราต้องมาหกเจ็ดโตคุณ นะพี่น้องกินข้าว
ไปหน้าของเนี่ย
นี่ล่ะจ้า
หลานนอนเออ ครับวันเสาร์
คือคืนแน่พี่น้องยังมื้อเช้า
ยังมันเสาร์จักหน่อยเงียบ ไปหน้าผมเนี่ย
ต้องสูง
ครับ
ก็เสียแสบ
มากิน จ้าเนี่ย กินข้าวแล้วบ่ล่ะ จ้า ไปแล้วบ่
ขอกัปตันไปน้ำบ่
เอออยู่บ้านบ่ได้
ไม่ได้แล้ว หวกแหงอยู่แต่ห้องมันน่ะ กัปตันมันเป็นอย่างเด้อ
นี่แน่ มันยังลำลีลำไรน้ำแม่บ่ทาปาก แม่ไม่ทาลิปอ่ะแม่ไม่ทาลิปอ่ะอยู่หั่น ข่อยลืม จนออกมาฮอด
ขายของกันกับมวลเนี่ยพี่น้อง
แม่น
มันได้ พบปะผู้คน มื้ออื่นก็เอาพริกกับยา แต่ว่าแพรว่าก็ซื้อมาเลยล่ะมื้อเช้าแต่ว่าก็ซอยอุ่นยา
อุดหนุนผู้เฒ่า
นี่อีกถุงหนึ่งพี่น้อง
ไปให้ตาน้อยกิน
เจ้าหน่อยอยากกินข้าว แล้วไปซื้อแนวกินโอ้มีฮอดข้าวต้มพร้อม ข้าวต้มขนม งามบุญงามนี่เพิ่นก็ห่อข้าวต้มขนม ขนมจีนนี่ งานมงคลเพิ่นเฮ็ดขนมจีน งาน งานบ่มงคลจังงานศพงานหยังเขาเจ้าจังบ่เฮ็ดขนมจีน งานมงคลก็จะต้องเฮ็ดขนมจีนเพราะว่า พี่น้อง สายใย มีความหมายเด้อ
เพราะว่าข่อยเอาทิชชู่มาบ่แม่นบ่วะ บ่แม่นบ่เฒ่า
จักแล้ว นี่จะพระเลยเฮ็ด <laughs> ตอน
ฮะ
นี่จะพระ
เอ๊ะ ไทบ้านบ่มีบ่
บอกผมบ่ได้พระ
ป้าป้าป้า โอ้ยติดคอซะนะ
มาแม่นก บ้านไหนไปบ้านไหน
น้องแป้ง
อืมสวยมาก
จะรับปาก